Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, and frog goes croak, and the elephant goes to.
ครับตอนนี้เราอยู่ที่สตรอเบอรี่แฟกครับผมตอนนี้เรามาแวะกันแวะถ่ายรูปเสียตั้งห้าสิบบาทได้ไหมแค่ไม่ถึงห้าสิบรูปไอ้เฮียแม่งตกไม่ถึงรูปรูประบาทเลยสัตว์
ไม่ถึงห้าลูก
มึงเข้ามาทำไมวะฮะมึงเข้ามาทำไม ขอสัมภาษณ์หน่อยเข้ามาทำไมครับ
ฮะ เออ เอาบรรยากาศ อยากเสียตังค์
อยากเสียตังค์เสียตังค์
เออ ร้อนมากอ่ะ
ร้อนมากนะ เดินเราเดินเล่นกันต่อเลย
เราจะไปถ่ายตรงชิงช้า
เอ็กหนึ่งรูป โอเค ไปต่อ
ก็ ดีมาก สวัสดีแฟนแพลววันนี้ แพลวพาแฟนมา ตอนนี้เราเรามีคู่แล้ว
สวัสดีแฟนก่อน
ใคร
เดี๋ยวจะพาไปหา
เข้าไปหาโอเคตามไป ไหน นี่คือ
ตายไปแล้ว
นี่คือแฟนใหม่เธอ
ตายไปแล้ว
แฟนเราทักทายหน่อยสวัสดีเขาหน่อย คนคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรคนนี้เขาชื่ออะไร เขาชื่ออะไร
ชื่อผีดิบ
ผีดิบ มิสเตอร์ผีดิบคอนจูริง
ตายไปแล้ว
ตายแล้วเหมือนตาย
ไม่รู้นิสัยไม่ดี
มึงฆ่าเขาเหรอฆ่าเขาเหรอ
พูดพูดโกหกแพลวกินปากตายเลย
ใช่
ในอดีตดูท่าทางเขาน่าจะหล่อมากนะ เออ สูงแล้วขี้ฟันหน่อย เราไปต่อเนี่ยกลับกันดีกว่า
ปล่อยปล่อยให้แฟนเรายืนไป
จากที่เราเข้าไปใน store เลยนะครับเรียกว่าจากที่เราเข้าไปในซาโตรินีพาร์คกันแล้ว เราก็จะเดินไปไหนกันแพลว
เราจะไป Santorini Water
Water Santorini Water
Water
มันคืออะไรมันคืออะไร
มันคือสวนน้ำสวนน้ำสวนน้ำแฟนแฟนตาซีซานโตรินี
สวนน้ำอะไรล่ะ เป็นสวนน้ำใหญ่ที่สุดในโลก
มั้ง
มั้ง เดี๋ยวรถคันนี้สวย รถนี้สวยป่ะสวยนะ
สวยแล้วก็เองอ่ะ
อืม เหรอ
ถอยเลย
ไม่ไม่สวยนะ ไหนเนี่ย เดินไปซาโตรินี Water สวนน้ำแฟนตาซีที่ใหญ่สุดในโลก ซาโตรินี Water Fantasy เราจะเข้าไหมแพรวันนี้วันนี้เราจะเข้าไปไหม
ไม่เข้า
ทำไมไม่เข้า
ไม่มีตังค์
ไม่ทำไมถึงไม่มีตังค์ มันก็บอกไม่ไม่เข้าเพราะอะไร ไม่แพง
ไม่มีตังค์ไง
มีตังค์ถ้ามีตังค์เข้ามีตังค์เข้าไหม
แพง อืม
มีตังค์เข้า
ไปตรงนู้นดีกว่า เราได้แต่อยู่ข้างนอก
เราได้ดูข้างนอก
เราเล่นน้ำกันเถอะ เป็นน้ำ น้ำสีนี้สวยอ่ะ เขียวเขียวฟ้า
เราเราจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมวันเนี้ย
เราจะกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านเหรอ อืมบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบาย